นี่คือความหมายของระบบประชาธิปไตยตั้งแต่ดั้งเดิมเข้าใจไหมที่เขาจำเป็นจะต้องสร้างเป็นนิทานขึ้นมานิทานอันนี้มันจำเป็นต่อการอยู่ร่วมกันเนี่ยของชนหมู่มากแต่ความหมายทั้งหมดตรงนี้มาถึงตอนนี้เข้าถึงสภาเข้าถึงรัฐบาลคนลืมหมดแล้วคนลืมหมดแม้ประชาชนหมู่มากของประเทศซึ่งควรเป็นเจ้านายใหญ่ในระบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขเท่านั้นเท่านั้นไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองประชาธิปไตยก็คือประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้วก็เลือกคนพวกนี้เนี่ยเข้าไปอ่ะอยู่เข้าไปบริหารประเทศเป็นตัวแทนของพวกเรานะนะทำเพื่อพวกเรานะแต่คุณเห็นไหมคะว่านิทานเรื่องประชาธิปไตย fake news ในเรื่องประชาธิปไตยเขาเรียกข่าวปลอม fake news ซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีมาถึงตอนนี้เนี่ยมันรวนหมดเลยเพราะว่าเป้าหมายดั้งเดิมที่มันสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคนั้นมันถูกเข้าใจผิดหมดถูกเข้าใจผิดหมดเลยจนกระทั่งในเมืองไทยอันนี้ยกตัวอย่างในเมืองไทยก็เป็นตัวอย่างที่ได้เห็นง่ายๆเข้าใจไหมผู้แทนที่เข้าไปมาถึงตอนนี้คือก็คือว่ากินนี้เนี่ยพูดว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นระบบที่มีความเลวน้อยที่สุดเท่านั้นเพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่เพราะในที่สุดแล้วใครเป็นเจ้านายเราอีกทีหนึ่งไงเห็นไหมกลับมาสู่เรื่องนี้สีแดงนี่คือตัวใจของเราแล้วนี่คือเจอรี่ในที่สุดแล้วใครเป็นเจ้านายของเราข้างในเนี่ยของของประชาชนเนี่ยคนหมู่มากแต่ละคนในที่สุดก็คือเจอรี่นี่แหละเป็นเจ้านายของเราอีกทีหนึ่งแล้วเจอรี่มันก็เอาสารพัดสารเพมาให้จะเอากิเลสตัวไหนอะทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงอะทั้งหมดเนี่ยทั้งกวนเนี่ยมันมากับเจอรี่ทั้งหมดมากับเจอรี่ทั้งหมดเลยฉะนั้นเจอรี่เนี่ยจึงเป็นตัวเจ้านายใหญ่ที่มันคุมตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราเจอรี่จึงเป็นเจ้านายที่คุมมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ที่เป็นผู้เลือกผู้แทนของเขารวมทั้งผู้แทนที่อยู่ในสภาด้วยพวกนี้แต่ละคนซึ่งมีกี่คนน่ะสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรรวมทั้งสวอะไรแต่ละด้วยมันยิ่งขำใหญ่เรื่องสวสวนี่ไม่ใช่ผู้สูงวัยนะพวกนั้นน่ะปัจเจกชนพวกนั้นเนี่ยล้วนมีเจอรี่ของตัวเองแล้วล้วนมีเจอรี่เป็นเจ้านายคุมกะลาหัวเขาทั้งสิ้นระบบที่คิดว่ามันเลวน้อยที่สุดมันจึงรวนมันไม่ใช่รวนเพราะอะไรมันรวนเพราะตัวสมุทัยสาเหตุแห่งทุกข์สาเหตุแห่งปัญหาทุกอย่างก็คือเจอรี่ตัวนี้ที่มัน take over ตัวใจของแต่ละคนที่อยู่ข้างใน ที่เรามองไม่เห็นในกระจกฉะนั้นสมาชิกสภาพวกนี้เขามองไม่เห็นพอเขาถูกเลือกเข้าไปคิดว่าฉันเป็น somebody ละฉันเป็น somebody ละโอ้ยกินเงินเดือนเป็นแสนได้นั่งเก้าอี้โอ้ยเก้าอี้สบายมากเลยในสภาแล้วสภาก็เลือกนายกเลือกรัฐมนตรีข้าราชการทั้งหลายอธิบดีตามกรมกองพวกนี้ที่จริงค่า รับใช้ประชาชนทั้งนั้นตั้งแต่นายกไล่ลงมาเลยแต่เรามองไม่ออกแล้วยุคนี้เพราะว่านิทานเรื่องนี้มันถูกเจ้าเจอรี่เนี่ยคอร์รัปไปหมดเลยช่อฉนไปหมดเลยแล้วพอเข้าๆไปเขาสร้างนิทานเรื่องใหม่ให้เราสร้าง fake news ใหม่มีแต่เรื่องมายาซ้อนมายาซ้อนมายาทั้งสิ้น สร้าง fake news ใหม่พอเข้าไปโหจนกระทั่งแล้วผ่านค่านิยมผ่านระบบของวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่ออะไรนะคะจนกระทั่งอันนี้ยกตัวอย่างในเมืองไทยจนกระทั่งในเมืองไทยเนี่ยโอ้โหเธอต้องเป็นเจ้าคนนายคนนะต้องรับราชการเพื่อจะได้เป็นเจ้าคนนายคนคุณเห็นไหมจากสิ่งที่ควรเป็นค่ารับใช้ของประชาชนกลับกลายมาเป็นเจ้าคนนายคนมีแต่คนที่อยากที่จะรับราชการเพื่อจะได้เป็นเจ้าคนนายคนตรงนี้มันเพี้ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่มันเป็นเรื่องค่อยเป็นค่อยไป